โอ้เทาแลมโบพี่น้องเทาแลมโบ นี่แคทเทอร์พิล่า336ครบรอบ100 ปีครับโอ้หล่อจริงๆขนาด36 ตันนะครับ 2.4 คิว bucket ของเขา เทาแลมโบครับสีเขากล้องหลัง เครื่องยนต์ C 7.1 ครับเหมาะสำหรับงาน เหมืองหรือว่า โรงโม่ได้เลยน้องนะ หล่อจริงครับครบรอบ100 ปีของแคทเทอร์พิล่า จัดไป แล้วก็ถ้าเป็นเมืองไทยหรือว่าสยามก็50 ปีครับนะ สร้างสีสันสีเทาแลมโบให้พี่น้องได้ ดูว่าหล่อไหม โอ้ ไทย60 roller นี่8ขนาด carrier 2 C 7.1 2.4 คิว หล่อจัดปลัดบอกครับปลัดลาออกยังบอกว่าจัด สุดๆนะ บึกจริงน้อง วันนี้มาที่ แคทเทอร์พิล่า บางนาตราดครับนะ อ๋อ สนใจก็เมโทรแคทแคทเมโทรครับนะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้คือคันหล่อครับนะ จัดว่าหล่อมาก สวดทรงองค์เอวสีนี่ โอ้เอาสีเทาแลมโบมาเลย สุดจริงๆอ้าว ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ